สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการสอบปลายภาค ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สามถึงสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง และสนามสอบโรงเรียนบ้านเกาะปู ทั้งสามระดับ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานเทียบระดับการศึกษา กศน.อำเภอเหนือคลอง ร่วมกับ กศน.อำเภอเมืองระนอง สัมมนาผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมโกลเด้นบีชรีสอร์ท ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ได้รับเกียรติจากนายพัชรินทร์ ปลอดฤทธิ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษา ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับเกียรติจากนายสมควร จงอักษร อดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา จังหวัดกระบี่ เป็นวิทยากร ประเมินการสั่งสมองค์ความรู้สู่การพัฒนาตนเอง มิติความรู้ ความคิด ประสบการณ์ด้านอาชีพ เพื่อให้มีคุณวุฒิทางการศึกษา วันที่ สอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเหนือคลอง จัดโครงการ สอง เมษา รักการอ่านออนไลน์ เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ โดยมีกิจกรรม ลงนามถวายพระพรออนไลน์ กิจกรรมรอบรู้ตอบคำถาม รับเกียรติบัตรออนไลน์ กิจกรรมนิทรรศการออนไลน์ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด แปดสิบ คน ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเหนือคลอง ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ค่ายลูกเสือวิสามัญ กับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กศน.อำเภอเหนือคลอง โดยมีกลุ่มเป้าหมายนักศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน หกสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดกระบี่ กศน.อำเภอเหนือคลอง กศน.ตำบล และศูนย์การเรียนชุมชนทุกตำบล ได้ดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบาย กศน.งามตา ประชาชื่นใจ ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเหนือคลอง ดำเนินการประเมินพนักงานราชการในไตรมาส หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งครูกศน.ตำบล และครูอาสาสมัคร กศน.อำเภอเหนือคลอง รับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง สาม ระดับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบล และ กศน.อำเภอเหนือคลอง